สวัสดีครับเศรษฐี Bitcoin ท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวกราฟของ Bitcoin แล้วก็ cryptocurrency ล่าสุดนะครับ 11 เดือน 1 2023 นะครับ ล่าสุดนี้ผมไปดู Twitter ผมนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีจำนวน Follow มากขึ้นไปต่อเนื่องนะเป็นสะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ สังเกตผมไปลองไปไล่ดู description ของคน Subscribe ผมนะครับ คนที่ follow นะเพราะว่า มีไม่น้อยนะครับที่มีการเทรดคริปโตนะครับ ผมเลยกลับมานึกขึ้นได้ช่องนี้ผมก็มีนี่หว่าก็เลย ตัดสินใจมาทำคลิปให้ชมต่อเนื่องแล้วกันครับ จะได้ ผมว่าท่านน่าจะมาจากช่องทางนี้แหละครับนะ ก็เป็นข่าวคริปโตล่าสุดแล้วกัน ผมมาจากเว็บไซต์ Investing นะครับ เขาก็ feed ข่าวจาก สยามบล็อกเชนมานะครับ ก็มีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้นะครับ นักเทรดยิ้มกว้างเหรียญคริปโตขวัญใจชาวไทยครับ JFIN 6 BTZ เขียวครับ เอ๊ะ ดูหน่อยซิว่า ดูกราฟ Bitcoin หนึ่งครับ เป็นยังไงครับ ก็ยังคงไร้แนวโน้มครับ ยังคงแบบไม่มี คนไม่ ราคาไม่แกว่งในแบบที่หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็แกว่งบางๆเบาๆนะครับ เอ๊ะ มีไหม ของที่ Trading View มีไหมลองดูดิ ครับ KUB KUB อ๋อนี่ไงครับ THB นะ เป็นไง โอ้ ดีดขึ้นไว้ดีดขึ้นครับ ดีดขึ้นนะครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าผมยังมีอยู่หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่า แต่ผมมีประมาณโซน 30อะครับ โซน 30 บาทนะ ก็ถ้าลงมาประมาณนี้ผมก็ยังรอดอยู่นะ ยังไม่ได้ วอลุ่มดีนะ นี่ ก็ไม่เหลวครับ วอลุ่มใช้ได้นะครับ วอลุ่มเข้าโซนนี้ครับ จากการเนี่ยคุณดูนะครับ ถ้า Bitcoin จะวิ่งนะ คุณภาวนาให้วิ่งเนี่ยคือ พอมันออกข้าง volume น้อยครับ แล้วพอดันขึ้น volume มาเงี้ยแสดงว่ามันเริ่มมีการเป็นเทรนด์นะ ผมว่าครับเนี่ย เหรียญครับเนี่ยก็ ถ้าดู volume นะ มันก็มีศักยภาพที่จะ กลับขึ้นรอบใหม่ได้เหมือนกันนะครับนะฮะ อ๋อ JFIN เป็นยังไงนะครับ เอ๊ะ อ๋อ JFIN THB นะ JFIN ก็เช่นกันนะครับ มี volume เข้า น่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับของคับคอยนะ คือดันขึ้นมา ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาครับ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาครับ เจฟินนะ1 2 3 4 ภาวนานะครับว่าอย่าเป็นเซียนพระท่านนั้นนะครับ ที่ติดดอยสูงมาก <laughs> อย่าเอาเงิน จากที่อื่นมาลงนะครับ ผมแนะนำนะว่า ดอยแล้วดอยครับ อย่าเอาเงินดีมาถัว กับการลงทุนที่แย่เลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เงินหาใหม่ได้นะครับ อย่าเอาเงินดีมาใส่นะครับ ซิก โอ้ซิก THB นะฮะ โอ้ ผมรูปดีมากครับซิกเอ๊ะยังไงเอ่ยครับ มีเงินเข้ามาครับจริงๆครับมีเงินเข้ามาลงทุนในเหรียญครับ เข้ามาลงทุนในเหรียญ อะไรนะ เหรียญคริปโตไทยครับมีเงินเข้ามาจริงๆครับซิกเนี่ยจัดเลยครับ โหดเลยครับBTZ BTZ นะครับเป็นไงเอ่ย เฮ้ย BTZ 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 เนี่ย ยังไม่ได้ list เข้าของ Trading View ครับก็ข้ามไปนะฮะConsenSys บริษัทผู้พัฒนา MetaMask วางแผนสั่งปลดพนักงานกว่า 100 คนเซ่นพิษตลาดหมีครับก็ตามนั้นนะฮะ หรือนี่คือเหรียญที่ทุกคนรอคอย Twitter เริ่มพัฒนาฟีเจอร์ coin บน Stripe Payment แล้วครับ ก็อย่างที่บอกไปคือ อีลอน มัสก์เข้ามามันเขาก็น่าจะเอานี่แหละครับเอาคริปโตมาใช้กับบิต มาใช้กับ Twitter แหละว่าเหมาะสมนะครับถูกต้องเนาะ Binance ออกนโยบายใหม่สั่งห้ามพนักงานเทรดคริปโตระยะเวลา 90 วันเพื่อแสดงความโปร่งใสครับจัดไปครับ Binance ตอบโต้ Bloomberg ที่กล่าวหาว่าเหรียญ Stablecoin BUSD ไม่มีการสำรองเงินอย่างเต็มที่ครับ ราคาเหรียญ Spark Token FLR ร่วงลงอย่างรุนแรงกว่า 95% หลังนักทุนเริ่มเทขายหุ้น หลังจากนักทุนเริ่มเทขายเหรียญ AirDrop ครับ AirDrop คืออะไรเหรอไม่ทราบกันนะครับก็เขาว่ากันไปนะ <laughs> Crypto.com เตรียม delist เหรียญ USDT ออกจากแพลตฟอร์มนะครับ สัญญาณขาขึ้นเริ่มกระพริบอีกครั้งหลังเจ้ามือ Bitcoin เดินหน้าช้อน Bitcoin สมเพิ่ม 20,000 BTC ครับ จริงอ่ะ BTC ได้ดูดิ BTC ไม่ชัดครับ คือถ้าบอกว่านะ สัญญาณขาขึ้นเริ่มขึ้นไปครั้งเนี่ย ผมว่าคริปโตไทยครับ คริปโตไทยเนี่ยมีสัญญาณขาขึ้นที่ชัดเจนกว่า ถ้าดู volume ประกอบนะ volume คริปโตไทยเนี่ยมาเป็นแท่งๆยาวๆเลยครับนะฮะ บิตคอยเนี่ยผมว่ายังครับยัง ถ้าคุณจะลงทุนนะ ถ้าคุณอยากจะเทรดนะ มาที่เนี่ย มาที่คริปโตไทยเดียวครับ อาจจะมีผมว่านะ ผมเดานะน่าจะมี การเข้ามา merge กันนะ การเข้ามามีส่วนร่วมกันของบริษัทใหญ่ๆแหละ สักสองสามที่แหละผมว่านะ เดี๋ยวจะมีข่าวแน่นอนครับนี่ครับเดี๋ยวเพราะว่า volume มาขนาดนี้เนี่ย น่าจะนะฮะ volume ซื้อขายเหรียญคาร์ดาโนพุ่งทำจุดสูงสุดนะครับคาร์ดาโน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คาร์ดาโน USD นี่แล้วกันเนาะ volume เข้าอ่ะ ไหน volume เห็นมีเลย volume ซื้อขายเหรียญคาร์ดาโน พุ่งทำสูงสุดใหม่รอบ2โอ้รอบ2เดือนเอง เป็นข่าวด้วยเหรอครับ ก็ว่ากันไปนะครับ Coinbase เตรียมโลกพนักงานออกอีก6กว่า 950 คนหลังทนพิษ บาดแผลตลาดหมีของคริปโตไม่ไหวนะครับ ลุงโฉลกครับ ลุงโฉลกชวนมองคู่เทรด AAVE กับ BTC ทรงดีหรือนี่จะเป็นคู่เหรียญที่เตรียมพุ่งอย่างแรงเอาละครับ ขอดูนิดนึงครับ ลุงโฉลกท่านว่าไง AAVE กับอะไรนะ กับ BTC อ่ะเดี๋ยวนะ นี่เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยว ครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ท่านน่าจะใช้ ทฤษฎีที่ผมไม่ได้เรียนมาครับนะคงจะเป็นอะไรนะฟิโบนัชชีท่านนะผมก็คิดว่านะ ให้เป็นฟิโบนัชชีแล้วก็การ วัดขาลงของ wave สักอย่างใช่ไหมครับก็ตามนั้นครับผม no comment ครับ ใช่แหละคือผมว่านะ คนที่ทำนายราคา Bitcoin แม่นยำ ที่บอกว่า Bitcoin จะวิ่งพุ่งอย่างแรงเนี่ย คนหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นแบบ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็เป็นตัวตึงนั่นคือลุงโฉลกเนี่ยครับที่บอกว่า Bitcoin จะวิ่งแรงมากในตอนที่ทุกคนยังดูถูกดูแคลนว่ามันจะไม่วิ่งนะแต่มันพุ่งกระฉูดเลยเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าลุงโฉลกบอกเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่าเนี่ยนะ คนที่ เศรษฐีบิตคอยน์ท่านก็ต้องใจชื้นครับว่ามาแน่มาแน่นะฮะ เดี๋ยวชวนท่านดูเหรียญคริปโตที่มันวิ่งดีวันนี้บ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนบ้างเอ่ยที่วิ่งดีนะครับก็จะเป็น จะมีวันนี้ตัวที่วิ่งดีคือ CRV ครับ CRV เหรียญ CRV วิ่งดีนะบวกอีก 3.14% ครับก็ นี่ดีแล้วเหรอ ก็ดีแล้วกันนะครับ FET ผมเอา USD แล้วกันเนาะ โอ้ เฮ้ย FET ดีนะครับไม่เร็วนะครับตัวนี้นะ นี่เห็นไหมครับขาขึ้นเนี่ยครับเนี่ย นี่แหละที่เรียกว่าขาขึ้นครับเนี่ยดูนี่ครับเนี่ย FET ครับนี่ดูสิ ขาขึ้นตรงนี้นะวอลลุ่มมาครับปึ้งครับ ออกข้างออกข้างเนี่ยเรียกแขกครับ จากนั้นทะลุได้นี่แหละตรงนี้แหละจะซื้อโซนวันนี้ครับ 0.11 นี่แหละ อุ้ยบวกแล้วนะกำไรนะเนี่ย ถ้าคุณจะเทรดคริปโตนะครับ อย่าไปซื้อตอนที่มันเอาลงเนี่ยไม่ต้องคำนี้รอเนี่ยครับ รอสัญญาณเข้าเป็นวอลลุ่มเข้าเนี่ยปึ้งแล้วมันย่อลงมามันออกสร้างฐานแล้วก็ซื้อเนี่ยมันฮะ ทำเงินได้มากกว่าครับรอบใหญ่ มีโอกาสได้มากกว่าเนาะ FET นะครับXRP นี่ผมดูกราฟของ TradingView นะครับก็ ไม่เท่าไหร่ครับ LTC เป็นไง LTC ผมว่าสวยนะ แต่ว่าต้องดูว่ามันจะยังไงข้าม ระดับไฮนี้ได้หรือเปล่า ถ้าให้ซื้อผมว่ารอดูตอนที่มันดิฟลงมาเส้นค่าเฉลี่ยดีกว่านะครับ BICO BICO ใช่ไหมอ่านว่า BICO ป่ะ BICO USD แล้วกันเนาะเปรียบเทียบ USD หรออะไรเนี่ย คืออะไร <laughs> คืออะไร โอ้ ดูสิอ๋อผมว่านะแบบเนี้ย ถ้าราคามันพุ่งแรงนะเขียวยาวแต่ว่าวอลลุ่มไม่มีแสดงว่าคีย์ผิดครับ <laughs> คีย์ผิด คีย์ผิดนี่แหละคือการคีย์ผิดครับ ตัวไหนที่ ทำได้ดีบ้างเอ่ย เดี๋ยวนะคริปโต Daily Mover ก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเนาะ ผมชอบนี้ชอบข้อมูลตรงนี้นิดนึงครับเดี๋ยว จะเล่าให้ท่านฟังนะ คริปโตที่เป็นเทรนด์ก็จะมี FET ที่ว่าเมื่อกี้ไก่สวยสุดครับ FET สวยสุดนะDYDX อ่ะดูดิ เป็นเทรนด์ DYDX DYDX เนี่ย เป็นเทรนด์แต่กราฟไม่สวยครับ กราฟไม่สวย THETA ครับ Theta ก็ไม่สวยนะฮะ ANKR ANKR ก็ไม่สวย volume มาจริงแต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ใต้เส้น 200 วันนะเนาะ CHZ CHZ ก็ไม่สวยนะ เปิดกลับขึ้นนะAVX AVAX ก็ไม่สวย ชิบะล่ะ ชิบะเหรียญ เดี๋ยวนะ SHI ป่ะ SHIBA ชิบะ ผมก็ดูไปเรื่อยนะมันมีการเทียบคู่อะไรของมันก็ว่ากันไปนะ ผมก็มั่วๆไป ขอให้เป็นกราฟแล้วกันเนาะ มาติก อาจจะมีเสียงโครมครามข้างๆ ก็ถือว่าเป็นซาวประกอบแล้วกันนะครับ จะมีเสียงนกนะวันเนี้ย ข้างๆที่พักผมมันจะมีนกมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ เสียงเพราะมากเลยนะ QNT QNT ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็อีกตัวแล้วกัน CRV CRV ไม่เท่าไหร่ครับ ดอทล่ะ Polkadot ผมพยายามหาตัวที่มันน่าสนใจนะท่านจะได้เป็นข้อมูลให้ท่านแล้วกันเนาะ ไม่สวยอะ Polkadot ไม่สวย GRT GRT volume ก็มานะ GRT เนี่ยโอ้แต่มันเสร็จสลึงเนาะ1 2 3 4 5 GRT นี่ มันต้องข้ามโซนไหนวะน่ะ ต้องข้ามโซน โอ้ 0.10 มานั่นแหละครับ ไกลมากเลยเนาะ นักลงทุนคริปโตที่เก่งๆนะครับ นี่ผมมาจาก etoro นะโรเบโต แอนเซลลอตติครับ บวกแล้ว return 2 ปีเนี่ย 50.9.97% นะครับ ดีโก้โรชา return 2 ปี 33%ครับ นิโคลัส เจมเบิร์ก return 2 ปี 28% นะฮะ ส่วน crypto portfolio นะครับ DeFi Portfolio เนี่ย return 1 ปีลบ 75% ครับ Bitcoin Worldwide นะ Return 12 เดือนลบ 47% ครับ นโปเลียน X นะฮะ Return 12 เดือนลบ 33 ครับ ไม่มีตัวไหนดีเลย <laughs> คือถ้าพอร์ตของการลงทุนคริปโตช่วงนี้นะ โอ้เละเทะเลยครับ ลงหนักมากเลยเนาะ ก็นี่ครับ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดของวันนี้เนาะ ข่าวกราฟ Bitcoin และ cryptocurrency ล่าสุดนะครับ ก็ถือว่า FET นะ FET เนี่ยน่าสนใจสุดที่ผมลอง search ดูว่า มันทำอะไรบ้าง มันทำหากินอะไรเนี่ย หรือมันทำอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะข้อมูลไม่มีเลยนะ ก็ลองหาดูเองแล้วกันครับ FET ทรงสวยมากครับ เป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมากเลยครับ ฟื้นตัวจากขาลงได้แบบงดงามที่สุดของกลุ่มนะครับ ขอเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีเป็นเศรษฐีบิตคอยน์ท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ